สิ้นสุดการรอท่ารอคอยสิ่งนั้น เฮาก็บ่คิดว่ามื้อนี้เฮาจะได้เนาะ ก็เลยขี่รถไปเบิ่ง เพราะมันบ่ไกลเด้ ก็เลยได้มาเนาะ นั่นก็คือนี่ สบายดีทุกคน มื้อนี้กะสิ้นสุดการรอท่ารอคอยในสิ่งนี้เนาะ ที่เฮารอท่ามาตั้งแต่เดือน 10 11 12 เดือน 1 ปี 2024 จนได้เนาะ แล้วสิว่าจั่งใด มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่เฮาพักเวียกคือเก่าเนาะ เฮาก็เลยไปจอบเบิ่งอยู่ที่ไปรษณีย์ แล้วเฮาก็ไปด้วยความหวังที่ว่ามีแน่บ่มีแน่ แบบลมๆแล้งๆ เพราะว่าเฮาไปครั้งที่ โอ้ย นับบ่ถ้วนแหละ ตั้งแต่วันที่ที่เพิ่นส่งมาคือแม่นวันที่ 19 เดือน 10 ปี 2023 วันที่ประมาณ 1 อาทิตย์นี่แหละ หลังจากที่เพิ่นส่งมานะ เฮาก็ไปเบิ่ง ประมาณวันที่ 18 19 แล้วเฮาก็ไปเบิ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง บ่มาบ่มี แล้วก็ครั้งที่สองเฮาก็ไปเดือน 11 แล้วก็ครั้งที่สามเดือน 12 แล้วครั้งที่สี่ก็คือครั้งนี้ ก็คือเป็นครั้งที่สี่ในการไปเบิ่ง แต่ว่าในการขอหั้น เฮาขอไปสามเทื่อแล้ว แล้วก็สามเทื่อแล้วเนาะ แล้วก็ที่เพิ่นส่งมาให้ครั้งหนึ่ง แล้วก็เฮาขอไปสามเทื่อ แล้วมื้อนี้ก็สิ้นสุดการรอท่ารอคอยสิ่งนั้น เฮาก็บ่คิดว่ามื้อนี้เฮาจะได้เนาะ เฮาไปแบบว่า ลุกมาจากบ่อนนอนแล้วแบบว่าง ก็เลยขี่รถไปเบิ่ง เพราะมันบ่ไกลเด้ ก็เลยได้มาเนาะ นั่นก็คือนี่ ที่เอิ้นว่าจั่งใด คนที่เฮ็ดยูทูบอะนะ จะรอท่าสิ่งนี้ นั่นก็คือรหัสพินเนาะ นี่แหละ เพื่อจดหมายซองเดียวนี่แหละ เฮ็ดมา 4-5 ปี จนมื้อนี้เฮาก็ได้มันมาเนาะ กะดีใจ แบบสิว่าจั่งใด แบบบอกบ่ถูกคือกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เฮารอท่า ณ ตอนนี้ ก็คือนี่ ຊິเว้าหยังต่อละบัดนี้ ขอบใจเนาะ ก็ฝากทุกคนสนับสนุนต่อเนาะ เพื่อมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป ในการสปอยหนัง ในการเล่าเรื่องต่างๆ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาบอกส่ำนี้แหละว่าได้มาแล้ว สำหรับนี่ ຊື່ขึ้น สำหรับรายละเอียด ถ้าว่าใผอยากฮู้ขั้นตอนในการขอพินหรือหยังต่างๆ หั้น ก็คอมเมนต์มาบอกได้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะแนะนำตื่มรายละเอียดให้ว่าเฮาเฮ็ดแนวใด เฮาเริ่มตั้งแต่มื้อใด แล้วก็ขอไปจักครั้ง ใส่ชื่อแนวใด ใส่รายละเอียดแนวใด มันจึงได้แบบนี้ ค่อนข้างละเอียดเนาะ ในหน้าซองเฮาก็ชื่อนามสกุล แล้วก็จะเป็นที่อยู่ เมือง แขวง แล้วก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์เนาะ แล้วก็จะเป็นประเทศ สิว่าจั่งใด เดี๋ยวเฮาขึ้นภาพให้เบิ่งว่าเฮาไปเอาอันดับที่เท่าใด ไปปื้นทำอิด ปึ๊บ ปึ๊บ เทื่อหนึ่ง เทื่อสอง เทื่อสาม มันอยู่ใบที่สี่พอดีตอนนี้นะ <laughs> แล้วเฮาก็ขอไปครั้งที่สี่แล้ว ก็คือวันที่ 25 วันที่ 25 เดือนนี้นะ เดือนมังกร เดือน 1 ปี 2024 นี่ ถ้าหากว่ามันยังบ่ได้นะ เฮาจะยั่งยืนด้วยบัตรประจำโต ด้วยพาสปอร์ต ด้วยสำมะโนครัว แล้วบังเอิญละได้มา ก็เลยว่ายั่งยืนด้วยพิน แต่สิ่งที่อยากได้ คือบ่ได้อยากยั่งยืน แต่ว่าอยากได้เป็นพินหลายกว่า เพราะว่าเฮาจะได้มีหยังที่ไว้เบิ่ง นี่แหละ ได้มาแล้วก็สิเฮ็ด สิซื้อกรอบรูป กรอบรูปมาติดไว้ เพราะสิได้ ว่ามันยากส่ำใด 4 เดือนเนาะ บางคนน่ะเดือนหนึ่งก็ได้ 2 เดือนก็ได้ 3 เดือนก็ได้ แต่ว่าเฮานั้น 4 เดือนพอดี เป็นหยังที่รอท่าดนเติบ เกือบครึ่งปีเนาะ กะดีใจเนาะ ได้มาละ กะในนี้แหละ เบิ่งจั่งซี้แหละ แล้วก็สิเอามาคีย์เลยเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน เดี๋ยวเฮาจะเข้าเบิ่งคอมพิวเตอร์ว่าจะคีย์แล้วรหัสจะเด้งบ่ <laughs> เพราะว่าเฮาขอไปหลายครั้งเนาะ บ่แน่ใจว่าเพิ่นเปลี่ยนรหัสให้บ่ แต่ว่าตามที่เฮาศึกษามาแม่นเพิ่นว่าบ่ได้เปลี่ยน เป็นรหัสเดียวกัน ตั้งแต่ครั้งที่ 1 จนครั้งที่ 4 ທີ່ເພິ່ນສົ່ງມາ. ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ນະ ເຮົາບໍ່ແນ່ໃຈ ໜ້າຈະແມ່ນ ບໍ່ເປັນຄັ້ງທີໜຶ່ງ ກໍເປັນຄັ້ງທີສອງ ສາມນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າແລ້ວມາຄັ້ງທີສີ່ ຄັ້ງທີສີ່ ພີ່ເຮົາຈຶ່ງມີການປ່ຽນຊື່ໂຕນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຢ້ານມັນບໍ່ຂຶ້ນແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ເຮົາຢ້ານບໍ່ຂຶ້ນຊື່ເຮົາ ເຮົາກໍເລີຍໃສ່ລາຍລະອຽດນຳເມືອງນີ້ ໃນແຖວທີສອງ. ກໍຄືໄດ້ມາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຈະໄປຄີກັນເລີຍ ໄປເບິ່ງ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງໃນການອັດໜ້າຈໍທີ່ຄອມພິວເຕີ ເພື່ອວ່າເຮົາຈະໄປຄີຕົວນີ້. ດຽວເຮົາຈະມາເປີດຊອງຕົວນີ້ພ້ອມກັນເນາະ. ໂອເຄ ທາງພີ້ນຳ. ກ່ອນອື່ນເນາະ ເຮົາເຂົ້າມາ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຂົ້າມາໜ້າ Google AdSense ແລ້ວ ເຮົາກໍໄປທີ່ການຊຳລະເງິນ ຄລິກໄປ ມັນຈະມີສອງຕົວເລືອກໃຫ້ເລືອກ ເຮົາເລືອກທີ່ຕວດສອບການຢັ້ງຢືນ ປຶບ ອ້າວ ນີ້ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ເຮົາຂໍໄປຄັ້ງລ່າສຸດແມ່ນວັນທີ 5 ມົກກະລາຄົມ ຫຼືວ່າວັນທີ 5 ເດືອນ 1 ກີ້ນີ້ ຜ່ານມາ 5 ມື້ພໍດີເນາະ ມື້ນີ້ກະໄດ້. ເຊິ່ງວ່າຕົວນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນຕົວເກົ່າ ເພາະວ່າເບິ່ງຈາກທີ່ຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາເປັນຄົນຄີເອງ ເບິ່ງຈາກທີ່ຢູ່ນີ້ກໍແມ່ນຮູ້ແລ້ວເປັນຕົວເກົ່າ. ເພາະວ່າຕົວໃໝ່ເຮົາປ່ຽນເບີໂທ ປ່ຽນຫຍັງໃສ່ຫັ້ນນະ. ດຽວເຮົາມາຈີກພ້ອມກັນເນາະທຸກຄົນ ເປັນຫຍັງທີ່ລຸ້ນສຸດໆເລີຍ ຕົວເອງກໍໄດ້ແບບ ຊິວ່າຈັ່ງໃດ ແບບເຮົາກໍຖ້າດົນເນາະ. ຈີກກັນເດີ ຈີກກັນເດີ ນີ້ ນີ້. ມື້ນີ້ຖ້າເຫັນແບບວ່າບໍ່ສົດຊື່ນ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງກໍຕ້ອງຂໍອະໄພນຳເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມື້ນີ້ພັກວຽກ ກໍເລີຍຕື່ນສວຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະຂີ່ລົດໄປເບິ່ງ. ແໝ ເຮົາຈະບໍ່ຈີກໝົດເນາະ ຫຼືວ່າຕ້ອງຈີກໝົດວະ ເພາະວ່າເຮົາຈະໄດ້ອັນ ເຮົາຊິເອົາໃສ່ກອບໄວ້ ເຮົາຈະໃສ່ກອບ ເຮົາບໍ່ຈີກໝົດເລີຍນະ ເຮົາເສຍດາຍ. ເຮົາສ່ອງເອົາກໍໄດ້ເນາະ ສ່ອງເອົາກໍໄດ້ເນາະ. ນີ້ເຫັນແລ້ວ Your Fin Your Fin ທາງໃນ ໃຫ້ເບິ່ງດີບໍ່ວະ? ນີ້ ໃຫ້ເບິ່ງປະມານນີ້ກໍໄດ້. ບໍ່ຢາກຈີກຫຼາຍເດ້ ຢາກເບິ່ງເອົາໄວ້. ເອີ ຫຼືວ່າເຮົາຊິຈີກວະ? ແລ້ວເຮົາຊິຈີກວະ? ແລ້ວເຮົາປີ້ນເອົາບໍ່? ເວລາເຮົາໃສ່ນະ. ແຕ່ນີ້ເນາະ ໂອ້ ບໍ່ງາມໃນບ່ອນນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງຂອງເຮົາ ມັນຈະເປື້ອນສີໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່? Your Fin ແມ່ນບໍ່? ນີ້ ຟິນອີ່ຫຼີ ໄດ້ມາລະ ໄດ້ມາແລ້ວ. ນີ້ ມັນຈະມີໂຕຫົກຕົວເລກທາງໃນເນາະ ຈີກອອກໝົດກໍໄດ້ເດີ ຄົນອື່ນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາໜ້າຈະບໍ່ຈີກດອກ ເຮົາຮູ້ສຶກວ່າມັນມີຄວາມໝາຍກັບເຮົານະ.
ຈີກບໍ່ວະ? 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 ດຽວເຮົາເບິ່ງກ່ອນເດີ. ເຮົາບໍ່ຈີກດອກເນາະ ເຮົາເຫັນຕົວເລກລະ ເຮົາແພງມັນໄວ້. ດຽວເຮົາຈະມາຄີເລີຍ ຄີໃສ່ໜ້າຈໍເລີຍບັດນີ້. ໂອເຄ ໄປ. ນີ້ ຄົບແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຫົກຕົວເລກ. ສົ່ງ ຕ້ອງມາລຸ້ນອີກແລ້ວອະ ມັນຈະເປັນຕົວເລກເກົ່າ ເຮົາຂໍໄປຕັ້ງສາມເທື່ອພຸ້ນເນາະ. ໄປ ໜຶ່ງ ສອງ ປັບ. ຮຽບຮ້ອຍ ການຢັ້ງຢືນທີ່ຢູ່ເສັດສິ້ນ ຖືວ່າເປັນຕົວເລກຕົວເກົ່າເນາະ. ໂອເຄ ເຮົາຣີເຟຣຊກ່ອນເນາະ. ປັບ ນີ້ ໂອເຄ. ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ ຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍ. ເອົາຂັ້ນຕອນນີ້ກ່ອນ ຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ຄີຮຽບຮ້ອຍເນາະ ລະຫັດຖືກຕ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມີບັນຫາຫຍັງ. ນີ້ ເຮົາເບິ່ງຢູ່ນີ້ ຕວດສອບການຢັ້ງຢືນແລ້ວກົດຣີເຟຣຊໜ້າບຣາວເຊີມັນໃໝ່. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ການຢືນຢັນຕົວຕົນເສັດສິ້ນ ການຢືນຢັນທີ່ຢູ່ເສັດສິ້ນ. ເປັນແນວໃດ? ນີ້ ເຫັນບໍ່? ມາບັດນີ້ ມັນຍັງຈະບອກຢູ່ວ່າການຊຳລະເງິນຢູທູບຖືກລະງັບ ເນື່ອງຈາກຄຸນມີບັນຫາກ່ຽວກັບບັນຊີທີ່ຕ້ອງແກ້ໄຂ. ນັ້ນກໍຄືການທີ່ເຮົາຕ້ອງເພີ່ມບັນຊີໃສ່ເນາະ. ເອີຍ ນີ້ ເຮົາຕ້ອງເພີ່ມບັນຊີໃສ່ນີ້. ເຫັນບໍ່? ມີແຕ່ເຮົາຈະໄປເປີດບັນຊີ ແລ້ວເຮົາຈະເອົາມາຄີໃສ່. ຕອນນີ້ເຮົາບໍ່ມີບັນຊີເງິນໂດລາເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປເປີດບັນຊີເປັນບັນຊີໂດລາ ແລ້ວເຮົາຈະມາຄີໃສ່ນີ້ ແລ້ວເຮົາຈະມາຕິດຕາມກັນຕໍ່ວ່າຈະເປັນແນວໃດ. ໄປເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍປິດສ່ຳນີ້ກ່ອນແລ້ວ ໃນການຄີ ຫຼືວ່າໃນການເປີດບັນຊີ ແລ້ວກໍໃນການຄີບັນຊີໃສ່ Google AdSense ຫັ້ນ ດຽວເຮົາຈະມາອັບເດດໃຫ້ອີກບາດໜຶ່ງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ ກໍຢ່າລືມຊັບພອດເຮົາແດ່ເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການໄລ ການແຊ ການຄອມເມັນ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມໃຫ້ເຮົາແດ່ ແລ້ວກໍຢາກຮູ້ລາຍລະອຽດກ່ຽວກັບໃນການຂໍພິນ ຫຼືຫຍັງຕ່າງໆ ກໍສາມາດປຶກສາໄດ້ເນາະ. ດຽວເຮົາຈະມາເຈີກັນ ແລ້ວເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຂອບໃຈທຸກຄົນ.